ญาติเผยผู้ตายเครียดหนักก่อนตัดสินใจลาโลกทนายเจ้าบ้านยันผู้ตายเป็นจำเลยคดีบุกรุกแต่ไม่ใช่คดีครอบครองปรปักษ์ เผยแพร่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที ญาติเผยผู้เสียชีวิตเครียดถูกดำเนินคดีครอบครองปรปักษ์จนก่อเหตุสลดด้านทนายเจ้าของบ้านยืนยันผู้ตายเป็นจำเลยคดีบุกรุกแต่ไม่ใช่คดีครอบครองปรปักษ์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด บรรยากาศที่สนคันนายาวมีความเคลื่อนไหวญาติของนางพานุมาตรสามัคคีอายุประมาณ ห้าสิบ ปีผู้ต้องหาคดีครอบครองปรปักษ์ที่ผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพักย่านรามอินทราได้มาติดต่อกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการทางคดี ญาติของผู้เสียชีวิตเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าผู้เสียชีวิตอาจมีจะอาการเครียดหลังจากเกิดเป็นกระแสข่าวโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้พักอาศัยอยู่ด้วยกันจึงไม่ทราบว่ามีปัญหาอื่นมารุมเร้าด้วยหรือไม่หรือมีโรคประจำตัวอะไร ส่วนด้านการต่อสู้คดีนั้นตนเองไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวจึงไม่ทราบข้อมูลแต่อย่างใดส่วนอุปนิสัยใจคอของผู้ตายนั้นจะเป็นคนชอบทำบุญและจะเข้าวัดไปสวดมนต์ทุกวันเสาร์อาทิตย์และยังทราบมาว่าผู้ตายได้ทำเรื่องขอบริจาคอวัยวะร่างกายไว้ด้วย ด้านนางสาวอำนวยพรมณีวรรณหรือทนายกุ้งทนายความฝ่ายเจ้าของบ้านตัวจริงที่เป็นคู่กรณีเปิดเผยว่าหลังทราบเรื่องการเสียชีวิตของอดีตคู่กรณีที่เข้าไปยึดบ้านของลูกความก็รีบเดินทางมายังสน.คันนายาวเพื่อสอบถามกับพนักงานสอบสวนโดยยังไม่ได้มีการพูดคุยกับลูกความและญาติของฝ่ายอดีตคู่กรณีแต่อย่างใดจึงขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วย ส่วนการที่ทนายความของคู่กรณีได้ออกมาให้ข้อมูลว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่ทางลูกความได้ใช้สื่อมวลชนกดดันจนทำให้ผู้เสียชีวิตเกิดความเครียดจนฆ่าตัวตายนั้นต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตนเองไม่น่าจะเป็นการกดดันจนทำให้ผู้เสียชีวิตเกิดความเครียดได้ ส่วนข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเริ่มจากการที่ฝ่ายเจ้าของงอบ้านตัวจริงได้แจ้งความดำเนินคดีบุกรุกกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องห้าคนที่เข้าไปยึดครองบ้านหลังดังกล่าวโดยในจำนวนนั้นมีผู้ตายอยู่ด้วยซึ่งขณะนี้คดีอยู่ในชั้นการพิจารณาสั่งฟ้องของพนักงานอัยการซึ่งเบื้องต้นมีกำหนดจะสั่งฟ้องในวันที่หกมีนาคมนี้แต่หลังจากที่หนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตทางพนักงานอัยการก็จะสั่งไม่ฟ้องกับผู้เสียชีวิตรายนี้จำหน่ายออกจากคดีไปในส่วนนี้เป็นคดีในภาคแรก ต่อมาก็เกิดเรื่องราวภาคสองขึ้นเมื่อหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ออกคำสั่งครอบครองปรปักษ์กับบ้านหลังดังกล่าวเมื่อทางฝ่ายเจ้าของบ้านตัวจริงทราบเรื่องจึงมอบอำนาจให้ทนายความยื่นเรื่องคัดค้านและฟ้องขับไล่พร้อมกับเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งโดยคิดเป็นค่าเช่าเดือนละ สองหมื่น บาทย้อนหลังหกปีซึ่งงอเป็นในส่วนของคดีแพ่งแต่ในส่วนของคดีอาญาทางเจ้าของบ้านตัวจริงได้ไปแจ้งความข้อหาบุกรุกกับคู่กรณีซึ่งผู้ตายไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีในภาคสอง แต่อย่างใด